เพื่อความฉลาดอย่างเดียว ไม่เป็นไปเพื่อโง่ พอเรียกมาเสร็จท่านก็แสดงอานาปานสติที่เราสวดเมื่อกี้นี่แหละ แต่อาตมาไปหยิบมานิดเดียว คันจะเอามาเบิดมันสิจบเป็นบบาทมันเง่าเอากระดอกกระเดีย สังยุตตนิกายมหาวารวรรครู้ตั้งแต่เล่มที่หนึ่งมันก็เยอะ ก็เลยไปหยิบเอาแต่จุดที่มันสำคัญสำคัญมาให้ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันพิจารณาหลักฐานทางวิชาการแล้วก็เอาไปทำ แม้อาตมาเองก็ทำมาตั้งแต่เป็นโยมตั้งแต่เป็นฮิปปี้ ไปเที่ยวอยู่ในป่าในเขาเข้าวัดนู่นออกวัดนี้เลิกจากศาสนาคริสต์แล้วก็ไปลองทำเล่น ลองทำเล่นเฉยๆดอกไม่ได้หวังอะไร ไปนั่งดูลมดูแรงดูตามหลักที่ที่สวดมานี่แหละ แต่รู้สึกว่ามันติดมันสบายคนโง่ๆอย่างเราก็ทำได้ แต่ไปหัดทำอย่างอื่นยากที่สุดเลย ไปทำยุบหนอพองหนอ โง่อย่างอาตมานี่ทำยาก มัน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 ไม่เหมาะ ก็เลยเอามันง่ายๆที่พระพุทธเจ้าว่าวิ เจโตวิจรณสปายา สบายสะดวก ง่ายแก่การพิจารณาทางจิต เพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้เรียกมาให้หมดเมื่อเรียกมาแล้วท่านก็สอนภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติอันบุคคลเจริญให้มากทำให้มากนี้ มันจะสงบมันจะระงับปราณีต ชื่นใจ ฟังให้ดีนะว่าถ้าทำไปทำไปมันจะชื่นใจ อานาปานสตินี้กายก็ไม่ลำบากจิตตาตาของเราก็ไม่ลำบาก เกื้อกูลแก่สุขภาพทางกาย เกื้อกูลแก่สุขภาพทางจิต ไม่ต้องการพลังงานเผาผลาญอย่างที่เรามานี่เราเคยกินข้าววันละหลายหน มากินอยู่ที่วัดนี่วันละครั้งเดียวสายๆก็ไม่เหน็บไม่เหนื่อยมันเกื้อกูลเพราะเรามานั่งทำอานาปานสติ แต่ถ้าทำอย่างอื่นต้องกินมากกว่านี้ แล้วก็เหนื่อย นี่ก็เหนื่อย อานาปานสตินี้เขาจะเกื้อกูลต่อสุขภาพทั้งทางกายทั้งทางจิต เตรียมความสดชื่นไว้ให้แก่จิตแก่ใจเพื่อรอรับการงานอันจะพึงมี จะพักจะผ่อนเวลาใดก็ได้ ไม่มีใครรู้ว่าเรากำลังทำกรรมฐานอยู่ ขี่รถขี่เรือไปไหนมาไหน นั่งรอคนโน้นคนนี้นั่งเล่นก็ดูลมหายใจไปมันก็สงบระงับ ท่านจึงบอกว่าเหมือนฝน หน้าเดือนสี่เดือนห้า คิมปัจฉิเม คิมหัง ฤดูร้อนปัจฉิเมมาเส เดือนท้ายแห่งฤดูร้อนเดือนห้า ที่ฝุ่นตลบอบอวน ถ้าเกิดมีฝนตกลงมาใหญ่ๆฝุ่นนั้นก็อันตรธานไป จิตที่กำลังฟุ้งอยู่ด้วย อกุศลธรรม คิดไปในเรื่องกามารมณ์คิดไปในเรื่องพยาบาทคิดไปในเรื่องเกลียดชังวุ่นวายโศกเศร้า อะไรอาวรณ์อะไรอยู่เนี่ย ถ้าคืนกลับมาสู่ลมหายใจ ทำให้มันเป็นเป็น สิ่งเหล่านั้นอันตรธานไปเหมือนฝุ่นถูกฝนในหน้าแล้ง ท่านจึงบอกว่ามหาอากาละเมโคฐานะโสอันตรธาเพติบูปะสเมติ ฝนใหญ่ในสมัยมิใช่การตกลงมายังฝุ่นธุลีละอองนั้น ให้สงบอันตรธานไปฉันใด อานาปานสติที่บุคคลเจริญทำให้มากแล้วย่อมสงบ ประณีต เป็นที่อยู่แห่งความผาสุกแห่งจิตใจสบายสบายถ้าผู้ใดมีสติอยู่ในลมหายใจเข้าหายใจออกให้สม่ำเสมอจนมันติดกันเป็นไดชาติ ทำง่ายๆแต่เราไปคิดเรื่องให้มันยาก จะทำให้มันยากให้มันบรรลุเร็วๆแต่อานาปานสตินี้ถ้าทำไปทำไปมันจะไม่รู้จักอยากจะบรรลุธรรมอะไรนะ มันจะพอใจไปเรื่อยใครจะเป็นพระอรหันต์หมดทั้งโลกเหาะไปเป็นฝูง ก็ไม่อิจฉาดีใจสาธุการความดีความงามบุญญาบารมีของท่าน แต่ตนเองก็ไม่ได้น้อยใจพอใจที่จะทำไปอย่างนี้เพราะมันจะค่อยเย็นไป เย็นไป ถ้าทำเป็นประจำจนติดจะรู้สึกเย็นเย็น เย็นในคอบางคนจะเย็นอยู่ในคอ บางคนจะเย็นอยู่ในจมูกถ้านั่งนานๆละเอียดเข้าจะเย็นขึ้นไปในดั้งจมูกเข้าไปในเส้นประสาทเข้าไปในสมองเย็นอเสจนะโก เย็นชื่นใจเหมือนได้อาบน้ำแต่ไม่มีใครอาบให้ สิ่งที่มันเกิดขึ้นความคิดอันไม่ดีไม่งามจะอันตรธาน ทีนี้ท่านจึงมีอีกคำหนึ่งว่า ถ้าเธอทั้งหลาย จักพึงหวังว่า กายของเรานี้จะไม่ลำบาก คือถ้าทำถูกแล้วกายที่เคยเจ็บเคยปวดตามแข้งตามขาตามหลังตามเอวความ กดดันขัดแย้ง มันจะคลายตัวของมัน มันจะเกิดความรู้สึกว่า ไม่เจ็บไม่ปวดอะไร เพราะกายนี้จะระงับลง มันจะส่งให้เกิดปราโมทย์บันเทิงใจส่งให้เกิดความปลาบปลื้มเอิบอิ่ม ในการกระทำนั้น เมื่ออารมณ์เอิบอิ่มในใจพอใจขึ้น กายนี้ก็สงบ คือปวดเจ็บปวดนี่หายไป เมื่อกายสงบใจก็เกิดสุข ปัสสัทธิส่งให้เกิดสุข เมื่อจิตใจเป็นสุขส่งต่อให้เกิดสมาธิ ท่านจึงบอกว่าถ้าเธอหวังว่ากายนี้จะไม่ลำบาก ตาของเราจะไม่ลำบาก ภิกขุงเจปิอากังเขยะ ถ้าเธอทั้งหลายจะพึงหวังว่า เนวะเมกายโยกิรมตินจักขูนิ อนุปาทายะจะเมอาสเวหิจิตตังวิมุตติ ถ้าเธอจะหวังอยู่ในใจว่ากายของเรานั่งสมาธิไปอยากให้มันลำบาก ตาของเรานี้อยากให้มันลำบาก จิตของเราก็หลุดพ้นจากสิ่งร้อยรัดในจิตในใจไปสู่ความว่างๆเบาๆ อายะเมวะอานาปานสติสมาธิสาธุกังมนสิกาตโพ เธอจงกระทำไว้ในใจให้ดีๆ ตรงนี้ย้ำหน่อยว่ากระทำให้ดีๆสาธุกัง มนสิกาตโพ กระทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี่แหละ หมายความว่าไม่ได้ทำเล่นๆตั้งใจแล้วก็ศึกษา สังเกตหายใจอย่างไรกายจะสบาย หายใจอย่างไรมันจะผ่อนมันจะคลายหายใจอย่างไรจะมีความรู้สึกตื่นเต็มเบา มันเกี่ยวกันนะ ลมหายใจอันเดียวนี่เกี่ยวหมดเลยทั้งชีวิต ท่านจึงบอกว่าเมื่อทำอานาปานสติมากๆสติปัฏฐานทั้งสี่กายเวทนาจิตธรรม จะบริบูรณ์ มันเกี่ยวกับกายถ้าจัดลมหายใจให้เสมอให้ละเอียด กายก็ระงับ ไม่เจ็บปวดรวดร้าว ถ้าเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาลมหายใจผิดปกติ เวลาใดโกรธขึ้นมา ถ้าอยากให้มันหายโกรธไวๆก็คืนมาดูลมหายใจ ถ้ามันผิดปกติทางจิตมันขุ่นเคืองผู้ใด รีบคืนมาดูลมหายใจมันจะผิดปกติให้เห็น มันจะสั้นมันจะยาวมันจะ กระเสา มันจะขัดจะแย้ง มาจัดการกับลมให้มันดีๆหายใจใหม่ให้มันละเอียด ให้มันค่อยไหลออกไปมันค่อยไหลเข้ามาความโกรธก็หายไป เวลาใดจะทะเลาะกันที่บ้านนะนะ ผัวกับเมียกำลังจะทะเลาะกันหน้าดำตาแดงขึ้น ลองหายใจใหม่ๆให้มันราบเรียบเฉยๆคืนมาหาลมหายใจนี่ ตั้งใจให้ละเอียด จ่อสติลงในลมหายใจเหมือนแย่รูเข็ม เข็มมันมีรูเดียวเอาเอาด้ายแหย่ หล่อหลอมสติลงมาตรงนี้ มันหายไป มันหายไปมันตั้งใจได้ ถ้าไม่เข้าใจก็สังเกตดูลูกเราหลานเรา เวลาเด็กมันโกรธผู้ใหญ่ก่อนที่มันจะร้องไห้มันทำอย่างไร มันจะหายใจแรงๆหายใจสั้นๆ มันจะ ซะก่อนแล้วมันก็ร้องไห้ขึ้นมา นั่นแสดงว่าอารมณ์มันถูกบีบคั้นด้วยความไม่พอใจด้วยความโกรธ ผู้ใหญ่ก็เหมือนกัน ได้ยินข่าวลูกตายเสีย ได้ยินข่าวว่าผัวมีเมียน้อย ได้ยินข่าวว่าเมียมีชู้ ลมหายใจเป็นอย่างไร ผิดปกติขึ้นมาทันที ถ้าได้ยินข่าวไม่ดีกลับมาสู่ลมหายใจ ไม่นานปกติ ผิดปกติก็กลับมาอีก หัดทำบ่อยๆลองดูก็ได้พรุ่งนี้หากินของเผ็ดๆเวทนานะเผ็ดนั่นก็เป็นทุกขเวทนา เอาอะไรเผ็ดๆมากินดูสักคำแล้วก็ กลับคืนมาดูลมหายใจให้มันละเอียด ไม่ให้มันเร่าร้อนเหมือนเผ็ดเผ็ดก็จะหายไปโดยไม่รู้สึกตัวหายไปเร็วๆนั่นแหละ เวลาใดถูกแมงป่อง สัตว์มีพิษกัดต่อย ไม่ต้องไปสนใจกับพิษอันนี้กลับคืนมาปรับลมใหม่หายใจให้สบายเหมือนไม่เกิดอะไรขึ้น พิษเหล่านั้นก็จางหาย อวิสาขตมนสตา พิษก็จะไม่สามารถเข้าไปเสียบแทงในจิตในใจ มันละเอียดอยู่นะมันเป็นเทคนิคพวกพี่น้องชาวฮินดู ชาวฮินดูในประเทศอินเดียโบราณ เขาฝึกแม้จะกินยาพิษแข่งกันเขาก็ฝึกแข่ง เขาฝึกปราณายามะ แต่เขาไม่ได้ฝึกมาเพื่อเกิดสติปัญญาทำลายอาสวะกิเลสเขาฝึกลมหายใจนี่ให้มีกำลัง หยุดหายใจนานๆเอาไปฝังดินแข่งกันเขาก็เอา เริ่มต้นตั้งแต่สัญญมะธรรมเมนะ เริ่มต้นตั้งแต่สำรวมใจจากอารมณ์ทั้งห้าเริ่ม ต่อมาสู่การข่มใจ จากข่มใจแล้วเขาก็มาฝึก อาสนะ คือฝึกท่านั่ง นั่งขัดสมาธิ หัด ไดมอนด์พอเชอร์เอาเอาเอาขามาขัดกัน เขาหัดอันนี้เป็นนักเลงสมาธิในอินเดียพวกฮินดูโบราณ เขาเอาขาของเขาเนี่ยมาขัดกัน เขาจะเอาขาเขาขัดกัน พวกเรา ไม่ได้ฝึกนี่จะไม่รู้เขาฝึกนี่ขาหักขาหักอย่างอาตมานี่ก็ฝึกได้นะครับฝึกเอามาหัดทับเข้าอย่างเงี้ย ตัวนี้เมื่อเวลามันเป็นสมาธินี่มันไม่ล้ม หลับแล้วมันก็ไม่ล้มไปไหนก็ไม่ล้ม เขาฝึกอย่างนี้เขาเรียกฝึกอาสนะฝึกท่านั่ง จากนั้นเขาก็มาฝึกลมปราณปราณายามะ หายใจเข้ายาวๆลึกๆหยุดเอาไว้ดันเข้าไปทั่วร่างกาย ไม่พอดันเข้าไป หลังจากนั้นก็หยุด ให้ที่มันเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปหล่อเลี้ยงอะไรกันตาม ช่องว่างของร่างกายหัดหยุดอยู่นานๆปล่อยออกมาหาดไปอย่างนั้นจนนานๆค่อยหายใจทีหนึ่ง เอาไปเอามาก็ หยุดหายใจไปได้นานๆพอเกิดอะไรกระทบกระเทือนทางกายทางจิตเขาก็ กลับมาดูลมหายใจเขาเฉยนิ่งอยู่ตรงนี้ กินยาพิษแข่งกันก็ไม่เป็นไรเขาฝึกไปทางนั้นแต่เขาไม่ได้ฝึกไปเพื่อจะปราบกิเลส หลังจากฝึกลมแล้วทีนี้เขาก็จะไปฝึกเพ่ง ฝึกเพ่งอันใดอันหนึ่ง เพ่งดินให้มันติดหูติดตาเพ่งน้ำให้มัน ติดตาหลับตาก็เห็นลืมตาก็เห็นโดยอาศัยปรับตัวนี้ให้มันจบแล้ว ปรัตยาหานะ ต่อมาก็ทยานะให้มันเข้มข้นเข้าไปอีกเพ่งจนเกิดไฟลุกวาบ เพ่งจนเกิดน้ำเห็นดินเป็นน้ำเหยียบเป๊กลงไปเป็นโคลนเป็นตม อาศัยกำลังจิต เพราะฉะนั้นเราเห็นรอยเท้าอยู่ตามภูตามผา บางทีรอยเท้าคนเนี่ยเมื่อสักสิบวันนี้ก็ลงหนังสือพิมพ์มาแล้ว จังหวัด กาฬสินธุ์ ว่าเห็นรอยเท้าคนโบราณยาวเจ็ดสิบเซนติเมตร อำเภอเขาวงที่ใกล้ๆน้ำตกตาดทอง คนถ้ารองถ้ารอยเท้ายาวตั้ง จะเจ็ดสิบเซน เหยียบอยู่ในแผ่นหิน คนแค่แค่รองเท้าแค่เท้าเจ็ดสิบเซนนี่มันจะไปเหยียบหินให้เป็นรอยให้เราเห็นได้อย่างไร ช้างตัวใหญ่ๆเหยียบไปมันก็ไม่เป็นรอยในหินนี่เป็นรอยในหิน เขาก็สันนิษฐานว่าคงจะเป็นคนอย่างยิ่งใหญ่มันน่าจะเป็นรอยยักษ์ แต่จริงๆนั้นน่าจะเป็นไปได้พวกนักพรต พวกดาบสฤาษีที่เพียรเพ่งทยานะเพ่งเข้มข้น จนเห็นดินนี่ เป็นโคลนก็ได้เป็นน้ำก็ได้ติดตาแล้วก็ อาศัยพลังจิตนั้นเหยียบลงไปในหินเป็นรอยเท้า เราเห็นก็สรุปเป็นรอยพระพุทธบาทรอยพระพุทธเจ้าเป็นโน่นพระพุทธเจ้าก็ไม่เคยมา อันนี้เรื่องจิต เขาฝึกไปตั้งแต่ลมเนี่ยไป สุดท้ายสุดยอดสมาธิของเขาก็มาลงที่คำว่า สมาธิ จากทยานะการเพ่งอย่างเข้มข้นแล้วก็มาสู่สมาธิ สมาธิของเขานั้นหมายความว่าเพ่งให้หยุด ลมหายใจให้ตายได้ทันที แข็ง ซัดเดลี่ได้ ตายทันที อันนี้เขาอาศัยเป็นเครื่องมือ ขั้นสุดท้าย เพราะเขาอาศัยฤทธิ์อาศัยเดชเพ่งใส่กัน พวกฤาษีทั้งหลาย พอมีกำลังวังชาทางจิตมากๆก็ร้อนวิชาร้อนฤทธิ์ร้อนเดชก็ออกมาแสดง ประชาชนเห็นเขาก็เรียกว่าสิทธาสิทธาผู้สำเร็จผู้สำเร็จ หลังจากนั้นองค์นู้นก็สิทธาองค์นี้ก็สิทธาก็ประลองยุทธกัน องค์หนึ่งเพ่งเป็นน้ำมาองค์หนึ่งเพ่งเป็นดินเป็นภูเขาองค์หนึ่งเพ่งเป็นไฟองค์หนึ่งเพ่งเป็นลมต่อกันไปกันมา เมื่อกำลังจิตของผู้ใดผู้หนึ่งพ่ายแพ้ ผู้นั้น กำลังจิตไม่เข้มแข็งพอก็จะถูกอีกฝ่ายหนึ่งทำอันตรายให้ถึงตาย ทรมาน ก่อนจะถึงตายถูก เขาทำร้ายจนตายนี่รีบตายเสียก่อน ก่อนที่จะทรมานตรงนี้เขาเรียกว่าสมาธิ เพ่งย้อนขึ้นมาแก๊กทีเดียวเสร็จ แต่ไม่ตายนานๆเข้า เขาไม่ได้ทำให้ตายเขาเห็นอยู่อย่างนั้นเขาก็เลิกก็ค่อยออกมาใหม่ออกมาก็ไม่ตายใหม่ ทีนี้อานาปานสติของเรานั้นไม่ได้มุ่งไปจุดนั้นแต่จะทำอย่างนั้นก็มีทางเป็นไปได้เพราะว่าในสูตรต่อไปทีปะสูตรนั้น พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าเธอปรารถนา ไล่ไปตั้งแต่ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ ไปถึงอรูปฌานที่ที่สี่อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินกัญญาณัญจายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ถึงสัญญาเวทยิตนิโรธ ท่านบอกว่าเธอจงทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ ส่งไปถึงโน่น หรือ เธอมีความปรารถนาว่า เราจะเห็นของสกปรกปฏิกูล จักทำสัญญาสำคัญมั่นหมายเป็นของไม่ปฏิกูล เธอก็จงทำอานาปานสติให้ดีๆของที่สวยสดงดงามต้องการจะทำให้มันกลายเป็นของสกปรกปฏิกูลเธอก็ทำไว้ในใจให้ดีๆซึ่งอานาปานสตินี้แหละ สมมติว่าไปนั่งอยู่ในที่มันสกปรกที่สุดแต่เราจัดการกับลมหายใจของเราสบาย กลายเป็นของธรรมดาไปหมดเลย มองเห็นอะไรต่ออะไรเฉย เห็นความสวยความงามทำให้มันเป็นเรื่องธรรมดาเพ่ง ดูลมหายใจเฉยปกติ ก็จะเห็นเหมือนก้อนดินก้อนหญ้าที่เรามองเห็นเนี่ยไม่มีอะไรน่ารักไม่มีอะไรน่าชัง ลมหายใจนี่ละเอียดท่านจึงบอกว่า ตรงเนี้ย ให้พากันทำให้ดีๆแต่ไม่ได้แปลไปจนจบเอาแค่นี้แล้วก็โดดไปอีกสูตรหนึ่ง เดินไปอีกสูตรหนึ่งไปสู่ทีปะสูตร ท่านเล่าให้ฟังว่าก่อนที่ท่านยังไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า อหัมปิสุทังภิกขเวปุเพวสัมโพธาอนัปิสัมพุทโธโพธิสตโตวะ เมื่อก่อนเรายังไม่ได้ตรัสรู้เรายังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เราก็เป็นอยู่ด้วยวิหารธรรมคือมีจิต อาศัยอยู่กับสติในลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ ท่านเจริญอานาปานสติมาหลายภพหลายชาติตั้งแต่เป็นโพธิสัตว์ เมื่อท่านมา ประสูติออกมาในชาติสุดท้ายภพสุดท้ายเป็นเด็กน้อยๆพ่อเอาไปตั้งไว้ต้นหว้า จะแรกนาขวัญ ท่านนั่งไปนั่งมาสัญญาเก่ามันเกิดขึ้น นี่พวกเรานี่คงจะเคยฝึกกันมานะ คงจะมีมาแต่ชาติก่อนๆเมื่อพูดถึงวันนั้นพบก็พากันมา รู้ทั้งรู้ว่าจะต้องตื่นมาตั้งแต่ตีสอง แต่ก็พากันมามานั่งดูลมหายใจมันเป็นของเก่าของพวกเรา ถ้าไปทำอย่างอื่นพวกเราก็คงจะไม่ถนัด จึงพอใจที่จะมามาอยู่อย่างเงี้ย กี่ปีกี่ชาติกี่ภพก็ตามมันจะค่อยๆเจริญไป เมื่อมันถึงจุดที่มันลงตัว มันอยู่ตัวมันลงตัวแล้วตายไปถ้าไปเกิดใหม่ เป็นเด็กหัวเท่ากำปั้นนี่มันก็จะทำสมาธิ เหมือนพระพุทธเจ้าของเราเป็นเด็กๆพอเอาไปตั้งไว้ใต้ร่มร่มเงาไม้ว่าพี่เลี้ยงนางนมก็เล่นอยู่คอยดูแลรักษา ดูไปดูมาอ้าว พระกุมารเฉยซะแล้วหลับตานิ่ง ไม่ไหวติงไม่กระดุกกระดิกเขาก็พากันหนีไปเล่นอย่างอื่น ปล่อยให้พระกุมารอยู่คนเดียวเพราะไม่ได้เดือดร้อนอะไร ริ้นไตไรตอมไม่มีความรู้สึก ว่ากันว่านั่งไปนั่งมาจิตของท่านกลับวับเข้ามาสู่ลมหายใจ พอดูลมหายใจปั๊บจิตมันก็ดิ่งลงไปเลย มันก็ ตัดภวังค์ เข้าไปเอกาที่ภาวาคโตเป็นภาวะอันเอกเข้าไปสู่เป็นภาวะอันเดียวอยู่ภายในภายนอกปิดสวิตช์ซะแล้ว ริ้นไต่ไรตอมแดดร้อนอะไรก็ไม่ได้สน พี่เลี้ยงนาง
โอเคนะวันนี้ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับเนาะที่เข้ามารับชมนะครับที่ช่อง บักหำน้อยเนาะหรือว่า เพจ Facebook <laughs> เพจ Facebook เจโบนะครับเนาะวันนี้หลวงตาท่านก็ไม่ไม่ <laughs> ไม่ได้ลงฉันที่ศาลานะครับเนาะ วันนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจบไลฟ์ลงเพียงเท่านี้ก่อนนะเมื่อวานต้องขออภัยพี่ๆทางบ้านด้วยนะครับที่นัดกันไปเนาะว่าช่วงเวลาประมาณบ่ายสามเนาะจะมีไลฟ์สดนะครับที่โรฮิงญาคาเฟ่นะครับเนาะ ไว้ไปโปรโมทให้สหพัฒน์ซะหน่อยเนาะ พอดีเมื่อวาน มีฝนตกลงมาเนาะก็เลยไม่ได้ไปไลฟ์สดเนาะพอดีวันนี้ก็นัดกับพี่สหพัฒน์ไว้บ่ายสามเนาะ ถ้าใครว่างหรือว่ามีเวลานะครับก็ฝากติดตามไลฟ์สด สนทนากับสหพัฒน์กันด้วยนะครับเนาะ สำหรับไลฟ์สดช่วงเช้านี้นะครับก็ต้องขอจบไลฟ์สดลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับพี่ๆทางบ้านนะครับที่ได้ร่วมทำบุญใส่บาตรออนไลน์กับองค์หลวงตาสินทรัพย์มานะครับก็ขออนุโมทนาสาธุด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอจบไลฟ์สดลงเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ทำอย่างไร เป็นอย่างนี้นะ